สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับนิยายวายนิยายเสียงจากช่องปริยวิทย์นิยายเสียงนะครับ สวัสดีครับ เรามาติดตามกันต่อ กับนิยายวายเรื่องอดีตรักจอมราชัน ตอนที่ยี่สิบ ชื่อตอนว่า ไอ้ชู้ เสียงวัตถุบางอย่าง ถูกเหวี่ยงลงพื้นเรือนนอนของอินทาราสุดกำลังของคนที่กำลังโกรธโกรธาสุดขีด พร้อมเสียงพร่ำบ่นด่าดังลั่นให้กับคนที่ปล่อยให้อัครมเหสีเข้าไปถึงด้านในได้ เล่นเอาทั้งสันปตี และคานทีสะดุ้งโหยง หญิงรับใช้ต่างคนต่างกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง คนที่ถูกกล่าวหาเป็นดั่งผู้ที่ถูกกระทำอย่างอินทารากับเอาแต่เหม่อลอยและนิ่งเงียบ ผิดกับอีกคนที่พอมาถึงห้องบรรทมเดินทะลุไปถึงห้องน้องได้ก็อาละวาดโวยวายยังระบายความโกรธโกธาเสียงดังลั่นอย่างที่เคยเป็น สิ่งที่ทำให้องค์ราชันโกรธาจัดคงหนีไม่พ้น เรื่องที่อัครมเหสีมาชี้หน้าด่าอินทาราต่อหน้าตัวเองยังไร้ซึ่งความยำเกรงต่อกษัตริย์ของแผ่นดิน ในขณะที่ทุกคนสะดุ้งตื่นกลัวจนตัวสั่น แต่อินทารากลับนิ่งเฉยด้วยไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆในขณะนี้ เมื่อสังเกตเห็นร่างบางทำเพียงแค่หันหลังให้แล้วนิ่งเงียบอยู่เท่านั้น องค์ราชันแห่งแคว้น จึงสงบลงบ้างอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้าอินของพี่ พี่หักหานน้ำใจเจ้าแล้ว พี่เสียใจเหลือเกิน อินทาราค่อยๆหันหน้ามาเผชิญกับร่างหนา ที่เอื้อมมือเข้ามาโอบกอดร่างของเขาอย่างเบามือ น้ำเสียงสั่นเครือบ่งบอกให้รู้ว่าคำพูดเหล่านั้นออกมาจากใจใช่เสแสร้ง เขาจึงผายมือออกรับเอาอ้อมกอดนั้นไว้ด้วยใจจริงเช่นกัน ฝ่าบาทอย่าได้โทษตัวเองอีกเลย มิมีผู้ใดอยากให้เกิดเรื่องเช่นนี้ คำพูดของนางอาจมีบางส่วน สมควรที่นาง จะโกรธคาดโทษอินทาราแล้ว หยุดความคิดของน้องเสียเถิดอินทารา คำพูดของนาง ล้วนเหลวไหลเลอะเทอะ หามีความจริงไม่ มีความจริงอยู่ฝ่าบาท ความจริงที่อินทารา ร่วมเรียงเคียงหมอนทับซ้อนกับนางอย่างใดเล่า หากเจ้ามิหยุดพูด พี่จะโกรธเจ้า ท่านพี่ ก็โกรธมิลง แล้วจากนั้น เสียงหัวเราะคิกคักก็ดังขึ้นทันที ที่องค์ราชันต้องเป็นผู้พ่ายแพ้ แก่คำว่าท่านพี่ของอินทาราอีกเช่นเคย ถ้อยคำออดอ้อนเสียงหวานใส เพียงเท่านี้ทำให้กษัตริย์หนุ่มผู้แข็งแกร่ง ต้องอ่อนข้อลงทุกทีที่ได้ยิน แล้วความสุขก็เกิดขึ้นง่ายๆ และอาจจะหายไปง่ายๆเช่นกันหากไม่รักษา เพราะภายนอกเรือนนอนของอินทารานั้น มีเมียงที่แซงทำเป็นเดินผ่านไปมาอยู่หลายครั้ง ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข เสียงกระเซ้าเย้าแหย่หยอกล้อกันเล่นอย่างเสนาะรื่นเริง แตกต่างจากอัครมเหสีของตนที่บัดนี้ เป็นทุกข์ใจยิ่งนัก เหมือนเป็นดังเสียงหัวเราะเยาะถากถางใจเมื่อได้ยิน สิ่งที่ได้ยินมาจึงกลับเป็นถ้อยคำเลวร้ายไปพัดผ่านเข้าหูของผู้เป็นนายในบัดดล ต่างคนต่างอยู่มิได้ดอกท่านพ่อ ใจลูก ร้อนดั่งไฟแผดเผาแล้วหนา ชื่อเสียงเงินทองราบยศสรรเสริญอันใด ลูกมิปรารถนา ลูกปรารถนาเพียงหัวใจของเสด็จพี่วรมันเพียงเท่านั้น อัครมเหสี พ่อเตือนเจ้าด้วยความหวังดี อย่าคิดเล่นกับไฟ ลูกมิกลัวไฟ ถึงแม้จะร้อนอย่างใด ลูกก็จะฝ่าไปให้ได้ ท่านไมยราบ มหาอุปราชแห่งแคว้น สะบัดหน้าหนีทันทีที่พูดกับบุตรีของตนไปก็เปล่าประโยชน์ ผู้เป็นพ่อหมดสิ้นคำพูดที่จะตักเตือนบุตรีที่กำลังหลงรักผู้ชายที่ไร้หัวใจให้กับอิสตรีทั้งโลก เจ้าจงรู้เอาไว้ องค์ราชันมิโปรดรักกับสตรีทั้งโลกา เจ้าทำให้ฝ่าบาท เปลี่ยนพระทัยไม่ได้ดอก ท่านพ่อ ท่านพ่อพูดอันใด ลูกมิเข้าใจ ก็หมายความว่าอินทาราเป็นบุรุษมิใช่สตรีอย่างไรเล่า ไม่จริง ลูกไม่เชื่อ เสด็จพี่จะสมสู่กับบุรุษเพศได้อย่างไร ลูกไม่เชื่อ อินทาราที่เจ้าเห็นว่างดงามนักหนา แท้จริงคือบุรุษไม่ใช่สตรี เพราะฉะนั้น ก็อยู่เสวยสุขบนกองเงินกองทองไปก็พอแล้วนะ อย่าเอาตัวไปเฉียดเข้าใกล้คนอย่างฝ่าบาทเลย ต่างคนต่างอยู่ เข้าใจไหม อัครมเหสี ทำอย่างที่พ่อบอกเจ้า มหาอุปราชมยราชออกไปจากห้องทันทีที่พูดจบ ทิ้งมายารัศมีให้ทิ้งร่างลงทรุดตัวนั่งกับพื้นแล้วร่ำไห้ นางขว้างปาเข้าของเครื่องใช้กระจัดกระจายไปทั่วห้องบรรทม พร้อมกับกรีดร้องเสียงหลง ชายคนแรกและคนเดียวที่นางคิดจะรัก อย่างองค์เหนือหัววรมัน ไม่มีวันจะตกมาอยู่ในเงื้อมือได้อีกต่อไป นี่คือคำที่อยู่ในหัว เมียงกอดขาผู้เป็นนายร่ำไห้ไปด้วยกัน ตัดใจเสียเถิดนะ พระอัครมเหสี <laughs> ไม่ เสด็จพี่ เสด็จพี่ของน้อง น้องรักเสด็จพี่นะเพคะ มายารัศมี ใช้เท้าถีบหญิงรับใช้ที่เกาะอยู่ที่ขากระเด็นไปไกลจากตัวพอสมควร แล้วก็พร่ำเพ้อพรรณนาถึงชายอันเป็นที่รักของตนเหมือนคนเสียสติไปเลย อีเมียง อีเมียงมึงต้องช่วยกู ทำอย่างใดให้เสด็จพี่หันมารักกู มึงต้องช่วยกูนะอีเมียง เพคะ พระอัครมเหสี หม่อมฉันจะขออยู่เป็นทาสรับใช้ พระอัครมเหสีไปจนวันตายเพคะ ตอนเช้าตรู่ของวันต่อมา อินทาราที่ออกไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ กับคานธีและสันปตีเสร็จแล้ว ก็กลับเข้ามา หมายจะเข้าไปสู่เรือนนอนในทันที แต่ทว่าเดินผ่านต้นผลไม้ หลากสีลูกเล็กรสเปรี้ยว ก็เกิดนึกเปรี้ยวปาก อยากจะลองชิมขึ้นมา วิญญาณลิงทโมน เจ้าก็เข้าสิงร่างทันที ร่างเล็กปีนป่ายขึ้นต้นไม้ใหญ่ แต่ผลนั้นเล็กและอยู่สูง ยากที่ผู้ใดจะห้ามปราม คนสนิททั้งสอง และหญิงรับใช้ได้แต่เฝ้ามองด้วยความเป็นห่วง อยู่ไกลๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แถมถูกสั่งห้ามว่าห้ามไม่ให้ทูลให้ฝ่าบาทได้ทรงทราบ หากผู้ใดทูล อินทาราจะโกรธไม่คุยด้วยเด็ดขาด และทุกคนก็รู้ดีว่าคนตัวเล็กนั้นเอาจริง อินทารา ลงมาเถิดหนา ระวังตัวเถิดอินทารา ท่านอินทารา อย่าซุกซนนักเลยนะเจ้าคะ ท่านอินทารา ลงมาเถิดเจ้าคะ เสียงห้ามปรามจากทุกคนเหมือนไม่ได้เข้าไปในโสตประสาทของคนร่างเล็ก เพราะสองเท้าสองมือก็ปีนป่ายสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างฮึกเหิม อัครมเหสีตื่นจากบรรทมเพราะเสียงอึกทึกคึกโครมดังเข้าไปถึงข้างใน สร้างความหงุดหงิดใจ จึงต้องออกมาดูด้วยตัวเอง ประจวบเหมาะกับการที่ว่าราชการของสวนท้องพระโรงวังก็เสร็จสิ้นพอดี ขุนนางน้อยใหญ่หลั่งไหลออกมาจากการประชุมในตอนเช้า แม่ทัพทรงกรดหนุ่มหล่อรูปงามที่ตอนนี้เป็นที่ขนานนามว่าดำเนินรอยตามแม่ทัพบรมันซึ่งเป็นองค์ราชันคนปัจจุบัน ขุนนางทุกคนเอ่ยชมเขาไม่ขาดปาก แม้แต่องค์เหนือหัวเองก็ไม่เว้น เขาเดินผ่านมาพอดี ก่อนจะหยุด แล้วเฝ้ามองดูความซุกซนของอินทาราเจ้าลิงน้อย ที่กำลังปีนป่ายขึ้นต้นไม้ใหญ่อย่างเอ็นดู อัครมเหสีคิดอกุศลขึ้นมาทันทีที่เห็นเขาแอบอมยิ้มตลอดเวลา ที่ยืนดูอยู่ข้างล่าง สายตามองเป็นประกายอย่างกับคนที่คิดไม่ซื่อต่อคนของพระเจ้าแผ่นดินของตน มายารัศมีหันไปยิ้มกับเมียงหญิงรับใช้คนสนิททันที ที่คิดอะไรดีๆออก ก่อนจะตรงเข้าไปรอกับทูลราชันวรมันที่ยังคุยกิจธุระบ้านเมือง อยู่กับท่านวาสุเทพยังไม่ได้ออกจากห้องท้องพระโรงให้ทรงทราบทันที องค์ราชันวรมันร้อนรนใจยิ่งนัก มีอยู่สองสิ่งที่เขาคิดได้ในตอนนี้ คือหนึ่ง แม่ทัพทรงกลด กล้าดีคิดอาจหาญจะเด็ดดอกฟ้า และสอง ตั้งแต่มีอัครมเหสีเข้ามาในชีวิต ชีวิตของเขาช่างวุ่นวายยิ่งนัก ตอนนี้จึงทำให้เขาหงุดหงิดใจเป็นสองเท่า ราชันของแผ่นดินจึงสั่งให้ทหารฝ่ายในไปตามบุคคลทั้งสองมาเฝ้า เพื่อไต่สวนเป็นการเร่งด่วน รอยยิ้มไร้กาจประดับขึ้นบนมุมปากของอัครมเหสีมายารัศมีทันที ที่องค์ราชันทรงสั่งให้ทหารไปตามตัวทั้งสองคนมาเข้าเฝ้าทันที เมื่อเห็นหน้าอินทาราก็ยิ่งยิ้มย้อชอบใจอย่างพยอง ในใจของร่างเล็กไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเป็นเพราะตนปีนต้นไม้ในวังจึงเป็นความผิด ให้ปิดซ่อนรอยกิ่งไม้ข่วนเป็นแผลยาวที่ข้อมือเอาไว้ด้านหลังไม่ให้องค์ราชันเห็นเพราะเกรงว่า โทษจะหนักยิ่งขึ้นไปอีก อินทารา รู้หรือไม่ ว่าพี่เรียกเจ้ามาเพราะเหตุใด กระหม่อมผิดไปแล้วฝ่าบาท อัครมเหสีฉีกยิ้มกว้างทันที ที่ได้ยินคำกล่าวยอมรับจากอินทารา คงจะรู้ตัวแล้ว จึงรีบรับผิด คงหวังว่าเสด็จพี่จะทรงยกโทษให้ เสียใจด้วยหนาอินทารา เหตุนี้มันร้ายแรง ยิ่งนัก ยากเกินจะให้อภัยได้ <laughs> หากจะลงโทษ ก็ขอให้พระองค์ลงโทษกระหม่อมแต่เพียงผู้เดียวเถิด อย่าได้ลงโทษผู้อื่นเลย ท่านแม่ทัพทรงกฎขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะฝ่าบาท เสียงของทหารฝ่ายในนายหนึ่ง บอกว่าได้ตามตัวแม่ทัพทรงกฎให้มาขอเข้าเฝ้าแล้ว ท่านแม่ทัพผู้องค์อาจสง่างามผ่าเผย นั่งลงถวายบังคมฝ่าบาทแล้วก็ทำหน้านิ่งอย่างวางตัวทันที อินทารา เจ้ารู้จักคนผู้นี้หรือไม่ อินทาราเงยหน้าขึ้นมอง เพ่งพิศแล้วก็มองหน้าองค์ราชันพร้อมสบตาคู่สวย กระพริบตาปริบๆแล้วก็ส่ายหน้า ท่านแม่ทัพทรงกลด ท่านรู้จักคนของข้าหรือไม่ องค์ราชันมองหน้าสบตากับเจ้ายอดดวงใจ แล้วก็หันมาไต่ถามทางแม่ทัพใหญ่ด้วยตัวเองอีกครั้ง รู้จักกระหม่อม ท่านอินทารา เป็นสนมนางในของฝ่าบาทพะยะค่ะ อัครมเหสีชายตาแลไปทางแม่ทัพหนุ่มรูปงาม ที่ตอบคำถามด้วยถ้อยคำฉะฉาน สมกับเป็นชายชาติชาตรียิ่งนัก ดี ถ้าอย่างนั้น ให้รู้จักสมัย อินทาราเป็นชายาของข้า ให้ทุกคนเรียกอินทาราว่า พระชายา นำความของข้าบอกต่อให้กับทุกคนได้รู้ไปทั่วกัน จะได้ไม่มีผู้ใด กล้ายุ่งกับของของข้าอีก พูดจบก็หันไปโปรยยิ้มกับคนที่นั่งอ้าปากหวออยู่ข้างๆ ดวงตากลมโตถูกขยับกระพริบซ้ำๆอย่างงวยงง เสด็จพี่เพคะ ทั้งๆที่นาง เอ่อ ทั้งๆที่เขามีความผิดโทษฐานแอบคบชู้ในวังเนี่ยนะเพคะ ข้ากำลังไต่สวนอยู่ อินทารา เจ้าเคยพูดคุยกับคนผู้นี้หรือไม่ องค์ราชันหันไปตวาดเสียงแข็งใส่อัครมเหสี แล้วหันกลับมา เอ่ยวาจานุ่มนวลกับน้อง เหมือนเช่นเคย กระหม่อมเคยพูดกับท่านผู้นี้ สามพยางค์พะยะค่ะ พูดว่าอย่างไร ดาบท่านหล่น <laughs> ไปพูดกับเขาที่ใด ที่หอโดมที่พระองค์ไปพบปะกับประชาชนกระหม่อม เพราะกระหม่อมอยากรู้ว่าองค์ราชันนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ที่แท้ ก็คือท่านแม่ทัพวรมันนี่เอง รู้ว่าเป็นข้า แล้วเจ้าทำอย่างใด กระหม่อมทำอย่างใดมิได้เลย ได้แต่อยู่เฉยๆพะยะค่ะ จากนั้นองค์ราชันก็หัวเราะรั่น พร้อมกับเสียงหัวเราะของทุกคนในท้องพระโรง แตกต่างจากสีหน้าบึ้งตึงของอัครมเหสีที่ตอนนี้แสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด แล้วท่านล่ะ แม่ทัพทรงกลด เคยพูดคุยกับชายาของข้าหรือไม่ กระหม่อมเคยพูดอยู่สี่พยางค์พะยะค่ะ คำว่ากระไร ขอประทานอภัยพะยะค่ะ จากนั้นเสียงหัวเราะลั่นของทุกคนก็ดังขึ้นอีกครั้ง จนอัครมเหสีร้องกรีดออกมาท่ามกลางผู้คนแห่งนั้น ทุกคนถึงได้หุบปากเงียบกริบ ราชันบรมันยืนตะหง่าขึ้นอยู่เหนือบัลลังก์อันทรงเกียรติ แล้วจิกสายตามองไปที่หน้าของอัครมเหสีของตนทันที ทูลฝ่าบาท แม้ว่าเกล้ากระหม่อมจะไม่รู้เหตุอันใด ที่พระองค์ให้คนไปตามเกล้ากระหม่อมกลับมาเข้าเฝ้า แต่เกล้ากระหม่อมขอยืนยันด้วยเกียรติของแม่ทัพแห่งเมืองหลวง ว่าเกล้ากระหม่อมเป็นคงขององค์ราชันวรมันจักจงรักภักดีต่อองค์ราชันมิมีคิดคด ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอพระองค์ทรงวางพระทัย แม่ทัพทรงกรด ลุกออกจากเก้าอี้แล้วก้มลงกราบแทบเท้าขององค์ราชันแห่งแคว้นที่เขาเคารพรัก เป็นที่รู้กันดีว่า แม่ทัพผู้นี้ นับถือเอาแม่ทัพวรมันศิษย์ผู้พี่ นั้นเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตอยู่ในการปฏิบัติตนตามระเบียบ และหลักแห่งชายชาตินักรบ ไม่มีผู้ใดเชื่อเรื่องที่อัครมเหสีพูด ถึงเรื่องที่อินทาราก็มีกิริยามารยาทงดงามพร้อมอยู่ในโอวาทของสวามีไม่เคยบกพร่อง เพียงแต่องค์ราชันคิดไกลกว่านั้น ที่เรียกให้ทุกคนกลับมาเพื่ออยากประกาศให้ทุกคนรู้ และได้บอกตำแหน่งใหม่ของอินทาราต่างหาก จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นอัครมเหสีก็ยิ่งเครียดแค้นใจต่ออินทาราเพิ่มมากขึ้นไปอีก ยิ่งทำให้คิดการใหญ่ขึ้นไปอีก เพื่อแย่งชิงเอาของที่สมควรจะเป็นของของตน กลับมาเป็นของตนให้จงได้ อีเมียง กูจะกำจัดเสี้ยนหนามของกู ไปเสียให้หมดสิ้นด้วยวิธีของกู อีเมียงมึงจะทำทุกอย่างที่กูขอร้องมึงหรือไม่ ทำเพคะ พระอัครมเหสี มึงจงเอายาพิษ ไปใส่ในข้าวใส่ในน้ำให้ไอ้ชูมันกิน ให้มันตายให้สมใจกู เพคะ พระอัครมเหสี อีเมียงคนนี้จะไม่ทำให้พระอัครมเหสีผิดหวังเพคะ อัครมเหสี ฉวยโอกาสตอนที่ราชันวรมันออกท้องพระโรงเพื่อต้อนรับขับสู้ท่านทูตที่มาจากต่างแคว้น สั่งให้อีเมียงหญิงรับใช้คนสนิท ที่ติดตามอุ้มชูผู้เป็นนายหญิงมาตั้งแต่เด็ก รักและเทิดทูนยิ่งกว่าชีวิต ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้นายผู้เป็นที่รักมีความสุข แม้จะผิดเพียงใดก็ตาม นางเอายาพิษที่อัครมเหสีให้มาแอบใส่ในอาหารที่จะส่งไปที่เรือนนอนของอินทาราทุกถ้วยทุกชาม แล้วก็หนีออกจากเมืองไปในทันที ทำทีว่า กลับไปเยี่ยมบ้านตามคำสั่งของอัครมเหสี จบตอนที่สิบลงไปแล้วนะครับ ลุ้นระทึกใจเข้าไปอีกตอน อีเมียง อีเมียง ตอนนี้อีเมียงใส่ยาพิษลงไปในข้าวและก็น้ำของอินทาราตามคำสั่งของอัครมเหสีแล้วนะครับ โปรดติดตาม ลุ้นตอนต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับชีวิตน้อยๆของเจ้าอิน ยังขอยืนยันนะครับ ว่าตอนจบของนิยายวายของแอดปริยวิศว์ happy ending ทุกเรื่องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่อง ปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ